The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Enterprise Article Podcast นะครับ Article Podcast ที่เราจะรวบรวม Article ที่น่าสนใจสนุกๆ แล้วก็นำมันมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เลยไม่ต้องอ่านเองนะครับ ประเด็นวันนี้เนี่ยผมเอาเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อ้างอิงจากตัว reference ของเรานะครับ คือเขาเปรียบเทียบตัว Software Vendor นะครับกับ Olympic Sport ที่เพิ่งผ่านมานะครับคือในมุมมองของการเลือก Software Vendor เนี่ยเข้าใจว่าหลายๆคนคงคงจะมีวิธีการเลือก Software Vendor ที่หลากหลายให้เหมาะกับองค์กรของเราหรือเหมาะกับบริษัท culture ของเรานะครับ เรามาเปรียบเทียบยักษ์ใหญ่สามตัวกันนิดหนึ่งนะฮะว่าในเชิงของการพัฒนาตัว ERP Implement เนี่ยซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่แต่ละเจ้าเนี่ยนะคะเขามี character เปรียบเทียบกับตัว Olympic Sport ของเรายังไงนะครับ วันนี้เราจะเล่าสนุกๆนิดนึงนะครับ ก็คือมีกีฬาอยู่สามประเภทนะครับ ที่จะเอามาเปรียบเทียบนะครับผม ตัวแรกเลยแน่นอนว่าหลังจากโอลิมปิกตัวโตเกียว สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ เอ่อ เราก็ได้เข้าไปดูโอลิมปิกดูกีฬาการแข่งขันในอย่างสนุกสนานนะครับผม แต่วันนี้เนี่ยเราจะเลือกตัวสามตัวที่มันน่าจะ match กับ เอ่อ Software Vendor ตัวที่เราจะเลือกเข้ามานะครับ วันนี้เนี่ยตัวแรกที่เราจะมาพูดกันก็คือตัว track นะครับ หรือกีฬาที่เราเรียกว่ากีฬาวิ่งละกันนะครับ ก็คือเอ่อกีฬาการแข่งขันแบบวิ่งนะฮะ ตัวกีฬาการแข่งขันแบบวิ่งเนี่ยเขามองว่ามันเป็นการ อ่า เป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะเก่าที่สุดใน ใน ในโลกเลยนะครับ ก็ตั้งแต่สมัยนู่นเลย ตั้งแต่โอ้สมัยกรีกตอนนั้นเลยก็มีการแข่งวิ่งแล้วนะครับ เป็นกีฬาที่ไม่เชยมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วยิ่งทุกวันนี้เนี่ยกีฬาวิ่งเนี่ยครับก็ ก็มีความน่าสนใจมากๆ แล้วก็มีนักกีฬาที่พัฒนาตัวเอง มีการ เอ่อ breaking the world record อยู่ตลอดเวลานะครับ เขาก็มองว่ากีฬาวิ่งเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่มันเก่ามาก แล้วก็ เอ่อ มีการพัฒนามาอยู่ตลอดนะครับ ไม่ได้ตกเทรนด์เลยนะฮะ เอ่อ ในตัว reference ที่เราเลือกมาเนี่ย เขาก็เลือกนะครับ ซอฟต์แวร์ตัว เอส เอ พี เนี่ยเข้ามาเปรียบเทียบกับกีฬาวิ่งนะฮะ เปรียบเสมือนซอฟต์แวร์ เอส เอ พี เนี่ยคือตัวที่เป็นการสร้าง ERP Solution เนี่ยเจ้าแรกของ ของโลกเลยนะครับ แล้วก็เก่าแก่มากๆตัว เอส เอ พี นะครับ มีเกือบน่าจะเกิน ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ ว่าเราเปรียบเทียบกับกีฬาวิ่งคือเขาเก่าแก่ แต่จริงๆแล้วตอนนี้จนถึงณบัดนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือการองค์กรระดับโลกเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ในการเริ่มพัฒนาตัวนี้ แล้วก็ตัวใช้งาน เอส เอ พี เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญในการใช้ เอส เอ พี ERP Solution เนี่ยเข้ามาอยู่ในตลาด แล้วก็ เอ่อ เข้ามาร่วมพัฒนานะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละนะฮะว่าเขาก็เลยเปรียบเทียบกันว่าโอ้มันน่าจะเหมือนกีฬาวิ่งเนาะ <laughs> เพราะว่า เอ่อ กีฬาวิ่งเนี่ยมันเก่าก็จริง แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีการพัฒนาอยู่ แล้วก็มี star โดดเด่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นยูซันโบลคิปโชเก้นะครับก็ที่แล้วก็จะมีการพัฒนากีฬาวิ่งออกมาหลากหลายประเภทมาก ไม่ได้มีแค่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรนะฮะก็มีเรื่องของการวิ่งแบบ มาราธอนมีการวิ่งแบบ trail มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่า SAP เนี่ย character มันจะคล้ายๆกับกีฬาวิ่งหรือกีฬา tracking นะครับ สำหรับตัวที่สองเนี่ยเป็นกีฬาเรื่องของจิมนาสติกส์นะครับจิมนาสติกเนี่ยทุกคนก็น่าจะสนใจเวลาเราไปดูโอลิมปิกเนาะเราก็จะดูอ้าวอีกตัวที่มันน่าสนใจอันหนึ่งคือกีฬายิมนาสติกนะครับ ซึ่งมันจะ require ให้นักกีฬาเนี่ยมีความแข็งแรง รวดเร็ว แล้วก็แน่นอนต้อง flexible มากๆนะครับเขาก็มองว่า character สามก้อนนี้เนี่ยน่าจะเหมือนกับตัว Microsoft Dynamics สามหกศูนย์ นะครับ ที่มี character คล้ายๆกันคือ implement ได้รวดเร็วนะครับแข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็มีความ flexible ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัว Microsoft Dynamics สามหกห้า นะครับ ขอโทษทีเมื่อกี้ผมพูด สามหกศูนย์ เนาะ ครับผมขอแก้ไขนะฮะ ก็ Microsoft Dynamics สามหกห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือก็มีความ flexible มาก ๆ แล้วก็อาจจะเหมาะกับ business ขนาด small and large ได้เลยนะครับ ก็มีความ flexible ในมุมมองของการใช้งาน แล้วก็ทุกคนอาจจะคุ้นชินกับ interface ที่เป็นคล้ายๆกับของ Microsoft Office ที่เราใช้กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าตัว Microsoft Dynamics สามหกห้า นะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของ คล้ายคลึงกันกับกีฬาจิมนาสติก แล้วก็มีความสวยงามด้วยนะครับผม สำหรับตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามนี่จะเป็นในเรื่องของตัวสเก็ตบอร์ดนะครับ ถ้าใครดูโตเกียว สองพันยี่สิบ สเก็ตบอร์ดเนี่ยเพิ่ง introduce เข้ามาในในโอลิมปิกเลยนะครับ เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับ แต่ในเชิงของใหม่เนี่ยจริงๆไอ้ซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่มันไม่ได้ไม่ได้เพิ่งเกิดมาหรอกนะครับ แต่ว่าเขามองในมุมของ excitement มากกว่านะครับ ก็ใครจะไปรู้นะครับว่าโอลิมปิกเนี่ยที่จัดกันอย่างเป็นทางการระดับโลกแบบนี้เนี่ยสเก็ตบอร์ดจะสามารถเข้ามาได้นะครับ เวลาเราดูสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันจะมีความตื่นเต้น มีความหวือหวา มันดู innovative แล้วก็นักกีฬาเนี่ยก็บางคนเป็นวัยรุ่นมากนะย้อมผมสีเขียวมาเลย แล้วก็มีท่าทางที่ค่อนข้างจะเอ่อ flexible แล้วก็เอ่อค่อนข้างจะดูน่าตื่นเต้น excite นะครับเขาก็มองเปรียบเทียบเป็นไปเหมือนกับเอ่อ อย่างเทคโนโลยีของเราที่ที่เราเป็น strategic technology ในในใน สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง หรือในอนาคตนะฮะ อย่างพวก เอ ไอ Machine Learning อะไรพวกนี้เนี่ย มันก็มีความ excitement นะฮะ ทุกครั้งที่ผมก็ไปดูเอ่อ use case ที่เขาเริ่มทำได้เก่งไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของ เอ ไอ Machine Learning ที่ค่อยๆ พัฒนามุมมองอีกหน่อยเนี่ย เราอาจจะทำงานได้ รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ใช้ effort น้อยลงเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันเป็น business value มากกว่านะครับก็ก็เลยเปรียบเทียบกับเหมือน character ของ Software Vendor ชื่อว่า Oracle แล้วกันนะครับ ทุกคนรู้จัก Oracle อยู่แล้วว่า Oracle มันทำอะไรได้นะครับเขาก็เปรียบเทียบกันว่ามันเป็นมุมมองที่มันเหมือนกับไอการเล่นสเก็ตบอร์ดที่มันค่อนข้างจะสนุกแล้วก็น่าสนใจแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ Oracle ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเหมือนกันที่เขาค่อนข้างที่จะเลือกตัวเอ่อ High Technology High End Technology เนี่ยเข้ามาใช้อยู่ในองค์กรนะครับ ซึ่งจริงๆ สาม ตัวนี้เนี่ยออกดูไปก่อนนะฮะว่าทาง The Enterprise เราไม่ได้เลือกเองนะครับ เราใช้ reference กับข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ reference link เข้ามาให้นะครับ ซึ่งมันเป็นการเปรียบเทียบเล่นๆแล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพจริงๆทำไมเราต้องมาเปรียบเทียบกันในมุมมองนี้ เพราะว่าแน่นอนว่าทุกครั้งที่เราใช้ ERP แล้วมีการเลือก ERP เนี่ย เราต้องเลือกจากซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ต้องดูว่าเออซอฟต์แวร์แต่ละอันมี character อย่างไร มี roadmap การพัฒนายังไง ก่อนที่เราจะไปเลือกใช้เขา แล้วก็ไปจ่ายเงินค่า license แล้วก็เริ่ม implement เนี่ย เราควรจะทำ due diligence ให้มันถูกต้องก่อน แล้วก็ควรจะทำให้มันเหมาะกับ culture ของเราด้วยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายรอบว่าการที่เราจะเลือกอะไรก็ตามซอฟต์แวร์แต่ละเจ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น SAP Oracle Microsoft Dynamics สามหกห้า เนี่ย ผมมองว่าทุกเจ้าเนี่ยเขาพัฒนากันอยู่ตลอด แล้วก็มีความเก่งแน่นอน แต่ซอฟต์แวร์ตัวไหนที่มี character เหมาะกับองค์กรของเรามากกว่า เราก็อาจจะต้องเข้าใจตัวองค์กร culture ของเราก่อน business strategy ของเราเป็นยังไง direction ของการ transform ของเราเป็นยังไงนะฮะ ก่อนที่เราจะเลือก เราก็เลยสรุป สาม อันมานะครับ เราจะไปกับนักวิ่งดีไหม หรือเราจะไปจิมนาสติกดี หรือว่าเราจะไปสเก็ตบอร์ดมีความหวือหวาสนุกสนานดีนะครับ ก็ฝากบทความสนุกๆ ตัวนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตาม The Enterprise Article Podcast ในตอนถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน